ออกแบบอย่างลงตัวของพื้นที่
แล้วมารอบหนึ่งแล้ว
จะพบตอนเช้าสักทีนะคะ
กล้องตัวเนี้ย เห็นคนสวยไม่ได้ ไอ้โจ๊ะเงยหน้าหน่อยโจ๊ะ
เดี๋ยวขึ้นเฟซเทศบาลให้
พุทธังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
อวิคิตจิตาปริตังสนัน ตุ สัพเพกเมจรูเปคิริสิขรตะเต จันทริเค วิมาเน สาภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธิยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามินาปูชาจะปูนปฏิโปติธรรมปิสังเค มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาข้าวพระก่อนนะครับ อิมัง
โต๊ะเจ้าคุณหน่อยดีไหมครับ โต๊ะเจ้าคุณหน่อยครับเจ๊ไปสร้างภาพตรงนู้นหน่อยก็ได้ครับ ถวายเลยครับนับหนึ่งสอง
วันนี้ก็ถือเป็นมงคลชีวิตอีกวันหนึ่งนะฮะที่ได้มาร่วมทำบุญในวันเทศบาลนะ กับ เทศบาล ตำบล ศาลา ยอด
ที่เคยพูดที่วัดวัดโพธิ์แก้ได้ คือคำว่าอาหารเที่ยงต้องเป็นอาหารของญาติโยมทั้งหลาย
ปริวาหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภ วัสสะ วิ ติโย วิวัตโพธิยามุเรสักยานังนันทิวัตโน วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสี
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
หลังจากที่ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์แล้วนะครับ พวกเราก็ได้รับประทานอาหารกลางวันกันนะครับ ที่เทศบาลตำบลธรรมศาลา ที่
จริง
ครับนะครับขออนุญาตนะเอารอไว้ก่อนครับ <laughs> ไปหลบอยู่ตรงไหน
อ๋อผมไปเลี้ยงพระเพลที่วัดธรรมศาลามาครับ
สวัสดี <laughs>
ก็ช่วยเหลือ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ผมได้พูดช่วยเหลือ
ช่วยเหลือแต่ไม่มีรายได้เลยก็ไม่ไหว
แต่บางที่เขาก็มีค่าเบี้ยเลี้ยงแล้วแต่
อายุ
ประธานรู้หนูรู้
เธอไม่อยู่แล้วพี่ไปนั่งอยู่งานเดียวแล้วเป็นกันทั้งเทศบาลเลยแล้วพี่จะรอดเลย
เวลาเขาออกงานเนี่ยเขาให้เบี้ยเลี้ยงไหม
ขออย่าเก็บภาพนะ
โอ้โหวางนี่ รู้มีเว้ย เข้าไปในวัดไหมครับ
นี่ เราทำงานอย่างมีความสุข จ้า เราทำงานอย่างมีความสุขนะ